มีคนมาแจ้งแม่อ่อนว่าสามีของแม่อ่อนถูกยิงแล้วก็ตัดคอ ฆ่าทิ้งในป่านะครับ จับมือใครดมก็ไม่ได้ เพราะว่าคนที่ไปเจอเนี่ยเขาบอกว่า ไปถึงเนี่ยก็เห็นได้ยินเสียงปืนมาก่อนนะครับ ตอนนั้นนะเขากำลัง อ่า เขาเรียกว่ายังไงกำลังดำนาอยู่ แล้วก็ได้ยินเสียงปืนก็เลยไปดูนะครับ ตอนแรกคิดว่าเป็น ใครมาล่าสัตว์หรือเปล่า แต่ว่าเสียงมันดังใกล้เกินไป แล้วก็ละแวกนั้นมันไม่มีอะไร ก็ไปดูก็อ้าวเห็นว่าสามีของแม่อ่อนตายซะแล้ว ในสภาพที่หัวกับตัวเนี่ยอยู่ ไม่ไม่อยู่คนละที่นะครับ แล้วก็ ข้างหลังเนี่ยถูกยิงหนึ่งนัด สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับช่องตรัยโศกเล่าเรื่องกันอีกครั้งนะครับ คุณผู้ฟังครับ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้เนี่ย มันเกี่ยวกับความเชื่อตั้งแต่โบราณครับ เกี่ยวกับที่ดินที่ถูกฟ้าผ่า นะครับ ซึ่งคนเฒ่าคนแก่เขาบอกไว้ว่า ที่ดินผืนไหนที่ถูกฟ้าผ่าลงไปสักครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่เหมาะอย่างยิ่งครับที่จะนำไปปลูกบ้าน เพราะว่าเมื่อฟ้ามันผ่าลงไปแล้วเนี่ย ความกาลกินีนะครับ ความชิบหายทั้งหมดเนี่ยมันก็จะลงไปอยู่ในที่ดินผืนนั้นนะครับ หากอยู่ในที่ หากที่ดินเนี่ยเป็น อยู่ในครอบครองของใครเนี่ยก็ ทำเป็นเรือกสวนไร่นาหรือว่าปล่อยทิ้งไว้ก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่เหมาะที่จะนำไป เป็นพื้นที่สำหรับปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับ เรื่องนี้ครับคุณชัย เล่าเอาไว้ว่า มันมีที่ดินผืนหนึ่งครับ ซึ่งมันอยู่ในละแวกบ้านของคุณชัยเนี่ย เขาสังเกตมาตั้งแต่เด็กแล้วครับว่าไม่ว่าใครจะมาปลูกบ้านอยู่ตรงนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะขายไปหรือเช่าไปก็ตามนะครับ ปลูกบ้านอยู่ อยู่ไม่ได้เลยครับ ต้องมีอันเป็นไป ทำให้ครอบครัวร้าวฉานก็คนในครอบครัวจะทยอยป่วยแล้วก็เสียชีวิตไปทีละคนนะครับ ซึ่งเรื่องนี้คุณชัยเขา ข้องใจมานานละก็เลย วันหนึ่งครับมีโอกาสได้คุยกันกับ คนเฒ่าคนแก่ที่บ้าน จังหวะที่คุยกันก็เอ่ยถึงที่ดินผืนนี้ขึ้นมาครับ ก็เลยคุณชัยก็เลยว่าเอ๊ะมันแปลกเหลือเกินนะ ที่ดินมันมันอยู่ในทำเลที่ดีนะครับ มันปัจจุบันเนี่ยมันติดถนนละ แล้วก็ในจังในวันที่คุณคุณชัยถามไปวันนั้นเนี่ยมันก็มีถนนตัดผ่านแล้วนะครับ เริ่มมีการพัฒนาแล้ว แต่กลับไม่มีใครอยู่อาศัยได้ไม่ว่าจะ ปลูกเป็นบ้านสำหรับพักอาศัยอย่างเดียว หรือว่าจะเปิดร้านค้าซึ่งในในละแวกนั้นเนี่ย ไม่มีเลยนะครับร้านค้าร้านของชำทั่วไป แต่ กลับไม่มีใครอยู่ได้เกินครึ่งปีเลยนะครับ จังหวะนั้นนะคุณชัยกำลังนั่งคุยอยู่กับ ตาจวงนะครับเขาเป็นคนเฒ่าคนแก่ภายในหมู่บ้านเนี่ยตาจวงก็บอกว่าโอ้ย มันจะไปอยู่ได้ยังไงที่ดินผืนนั้นเนี่ยมันเป็นที่ดินฟ้าผ่า ใครมาอยู่ก็ฉิบหายหมดนั่นละ พอตาจวงว่าอย่างนี้ครับคุณชัยก็เลยถามว่าเอ๊ะมันมันเกี่ยวกันเหรอเพราะว่า อย่าง ที่ไร่ที่นาเนี่ยมันก็มีข่าวว่าถูกฟ้าผ่าออกบ่อยไปแต่ก็ยังเห็นพืชผลเจริญงอกงาม นะครับไม่ใช่ว่าฟ้าเนี่ย ผ่าลงมาเพราะว่าเทวดาเขา ส่งขวาน หรือว่าส่งโชคส่งลาภมาให้หรอกเหรอ ตาจวงก็บอกว่ามันมันไม่เหมือนกันถ้าเป็นที่ดินกลางไร่กลางนาเนี่ยมันไม่มีคนอยู่ หรือว่าต่อให้มีกระต๊อบกระท่อมยังไงก็ตามเนี่ยก็เขาก็อยู่กันเป็นครั้งคราวมันก็อยู่ได้ แต่ที่ดินที่นำมาปลูกบ้านเนี่ยหากผ่าน การถูกฟ้าผ่ามาแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกแหละครับมันก็จะเป็นเหมือนหลุมที่ เอาไว้เก็บความ กาลกินีความอัปมงคลทั้งปวงนะครับ คุณชัยบอกว่าที่ดินผืนนั้นนะแต่ก่อนมันเป็นของแม่อ่อนนะครับแม่อ่อนเนี่ยก็คือเป็นคนรุ่นรุ่นเดียวกับตาจวงนี่แหละ แล้วก็ ฟ้าเนี่ยผ่าก่อนที่แม่อ่อนจะมาอยู่นะครับ คือแม่ของพ่อแม่ของแม่อ่อนเนี่ยเขาแบ่งให้แล้วก็เกิดฟ้าผ่าก่อนที่แม่อ่อนจะได้แต่งงาน พอแต่งงานก็ต้องออกเหย้าออกเรือนเป็นธรรมดาครับจะให้อยู่บ้านเดียวกับพ่อแม่ไปตลอดก็ไม่ได้เพราะว่าพี่น้องก็มีอยู่ มีที่ตั้งหลายผืนนะครับที่แม่อ่อนเนี่ยได้รับมาเป็นมรดกแต่กลับเลือกที่ดินผืนนี้ เป็นที่สำหรับปลูกบ้านจัดการหักร้างถางพงนะครับให้สามีเนี่ยให้ผัวเนี่ย ทำจนเตียนแล้วก็ถมดินใหม่นะครับทีนี้ก็มีคนเฒ่าคนแก่เนี่ยเขาเตือนกันแล้วว่าว่ามันถูกฟ้าผ่ามาแล้วนะ ที่ดินผืนนี้มันไม่ควรจะมาทำเป็นที่อยู่อาศัยหรอกมันไม่ดี ซึ่งตัวแม่อ่อนกับ ตัวสามีเนี่ยก็ไม่ได้เชื่อเรื่องนั้นนะครับเพราะว่า อย่างว่าเลยทำเลมันดีตรงนั้น ตัวสามีของแม่อ่อนเนี่ยมองการไกลครับก็คิดว่าถ้าปลูกแล้วเนี่ยก็จะ ทำร้านขายของชำเล็กๆสักร้านนึง เพราะว่าในละแวกนั้นนะมันไม่มีนะครับ ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีครับจนกระทั่งแม่อ่อนเนี่ยตั้งท้องนะครับแล้วก็บ้านเรือนแล้วก็ร้านค้าเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดกิจการ ก็ขายดีตาม ตามเขาเรียกว่าไงตาม ขายดีตามมีตามเกิดนะครับ เพราะว่าของมันก็ไม่ได้มีขายมากนัก แล้วก็ส่วนใหญ่กับข้าวกับปลาเนี่ยเขาก็หากินกันเอาเอง ก็มีแค่พวกเครื่องใช้บางอย่าง พวกน้ำมันก๊าซ พวกไม้ขีดไฟ อะไรพวกเนี้ยที่จะขายได้ แล้วก็พวกไข่ไก่พวกอะไรพวกเนี้ยนะครับ ทีเนี้ย พอแม่อ่อนท้องได้สามเดือนครับ ผัวของแม่อ่อนก็ออกไปตัดไม้ในป่า เพราะว่าแต่ก่อนป่ามันเยอะนะครับ ละแวกบ้านมีแต่ป่าทั้งนั้น ก็ออกไปตัดไม้ตามปกตินี่แหละครับ เพื่อที่จะเอามาเผาถ่าน ไปหาไม้สำหรับเอามา เผาถ่านขายนะครับ คิดค้นอยากจะ ขายถ่าน เพราะว่าถ่านถุงเนี่ย ถ่านเป็นกระสอบเนี่ย เมื่อเมื่อก่อนเนี่ยมันขายได้ดี เดี๋ยวนี้ก็ยังขายได้ดีอยู่นะครับ เพราะว่าบางบ้านเขาก็ไม่ได้ ใช้เตาฟืน ใช้เตาเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นเตาอังโลที่ไม่ได้เป็นฟืนนะครับ เพราะว่าควันมันเยอะก็จะเลือกใช้ถ่านสะดวกหน่อย ทีนี้ไม่รู้ไปจับพลัดจับผลูอีท่าไหนครับ มีคนมาแจ้งแม่อ่อนว่าสามีของแม่อ่อนถูกยิงแล้วก็ตัดคอ ฆ่าทิ้งในป่านะครับ จับมือใครดมก็ไม่ได้ เพราะว่าคนที่ไปเจอเนี่ยเขาบอกว่า ไปถึงเนี่ยก็เห็นได้ยินเสียงปืนมาก่อนนะครับ ตอนนั้นนะเขากำลัง อ่า เขาเรียกว่ายังไง กำลังดำนาอยู่ แล้วก็ได้ยินเสียงปืน ก็เลยไปดูนะครับ ตอนแรกคิดว่าเป็น ใครมาล่าสัตว์หรือเปล่า แต่ว่าเสียงมันดังใกล้เกินไป แล้วก็ละแวกนั้นมันไม่มีอะไร ก็ไปดูก็อ้าว เห็นว่าสามีของแม่อ่อนตายซะแล้ว ในสภาพที่หัวกับตัวเนี่ยอยู่ ไม่ไม่อยู่คนละที่นะครับ แล้วก็ ข้างหลังเนี่ยถูกยิงหนึ่งนัด ก็คาดว่าคนร้ายเนี่ยยิงให้ล้มก่อนแล้วค่อยตัดคอ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นใครที่ไหนนะครับ เป็นคนทำและทำไปด้วยจุดประสงค์อะไร เพราะว่า เท่าที่รู้เนี่ยแม่อ่อนกับสามีนะไม่เคยไปทำให้ใครเดือดเนื้อร้อนใจ แม้จะเปิดร้านขายของก็จริงครับ แต่ว่า หากใครที่ยังไม่มีอัดไม่มีเบี้ยมาเนี่ยก็สามารถเซ็นไปก่อนได้ เชื่อไปก่อนได้นะครับ ตัวแม่อ่อนนะก็อยู่เลี้ยงลูกนะครับ จนกระทั่งคลอด คลอดมาก็เลี้ยงอยู่ที่นั่นแหละไม่ได้ย้ายไปไหน คนเฒ่าคนแก่ที่เคยเตือนมาครั้งหนึ่งเกี่ยวกับที่ดินตรงนี้ก็มาบอกว่าให้ย้ายไปซะ เพราะว่า ไม่แน่ความตายที่มาเยือน สามีของแม่อ่อนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะอาถรรพ์ที่ดินผืนนี้ก็ได้ แต่ตัวแม่อ่อนเนี่ยไม่เชื่อครับ ก็ยังคงเลี้ยงลูกแล้วก็ขายของต่อไปเรื่อยๆ ทีเนี้ยพอลูกได้พอลูกได้ขวบกว่า ความสูญเสียก็มาเยือนแม่อ่อนอีกครั้งหนึ่ง เด็กขวบกว่าที่กำลังเริ่มคลานกำลังซนนะครับ คลาน ตกกระไดบ้านนะครับกระไดไม่กี่ขั้นเองครับสูงแค่หน้าอกผู้ใหญ่เองแต่ว่าตกลงมาแล้วมันเป็นจังหวะที่ เอาศีรษะลงพอดีแล้วคอมันพับแล้วก็หักนะครับ ก็ในระยะเวลาไม่ถึงสองปีนะครับ ประมาณประมาณสองปีโดยประมาณแม่อ่อนก็สูญเสียทั้งสามีแล้วก็ลูกคนเดียวไป นะครับพอเห็นดังนั้นก็เลย อาอาจจะด้วยความเสียใจด้วยแหละครับแม่อ่อนก็เลยปล่อยเช่าซะแล้วก็กลับไปอยู่กับพ่อแม่ที่บ้าน ทีนี้ที่ทำเลตรงนั้นนะครับมันดีอย่างที่ผมบอกไปก็มีคนที่เล็งไว้แล้วเนี่ยเขาก็มาเช่า มาเช่าแล้วก็เปิดร้าน ของชำต่อจากแม่อ่อนนะครับแล้วก็ด้วยยุคสมัยที่มัน พัฒนาด้วยความรวดเร็วนะครับมันก็มีของขายเยอะขึ้นร้านก็ขยายดูเหมือนจะดีครับ แต่แล้วครับผ่านไปได้ไม่ถึง สองปีนะครับ ตัวเลขไล่ๆกันเลยไม่ถึงสองปี อยู่ดีๆร้านก็ถูกปล้นครับโดย นั่นแหละหัวขโมยในบ้านในหมู่บ้านนั่นแหละ บุกเข้าไปยิง ตายทั้งครอบครัวเลย นะครับแล้วก็เอาทรัพย์สินไปแต่ว่าสุดท้ายก็ ถูกจับได้ ถูกตำรวจจับได้ก็เป็นพวกขี้เหล้า ขี้ยาในหมู่บ้านนั่นแหละช่วยกันนะครับงัดร้านเข้าไปแล้วก็ปล้น คนร้ายเนี่ยบอกว่า ตอนแรกเนี่ยไม่ได้คิดจะฆ่าเลย ไม่ได้คิดจะฆ่าเพราะไปกันสองคน ไอ้คนหนึ่งให้การว่าไม่ได้คิดจะฆ่าแค่เจ้าของมีค่าออกไปอย่างเดียวนะครับก็คือปล้นนั่นแหละ แต่เพื่อนที่ไปด้วยกันทำปืนลั่นใส่ครับปืนลั่นใส่ คนแม่นะครับแล้วก็ ลั่นอย่างเหมาะเจาะก็คือเข้ากลางหน้าผากพอดี พอเห็นแบบนั้นนะความผิดมันมัน มันเพิ่มมาอีกกระทงหนึ่งแล้วคือฆ่าคนตาย แล้วก็มีพยานรู้เห็นด้วยนะครับทั้ง ลูกของคนตายแล้วก็สามีเนี่ยก็อยู่ตรงนั้นเพราะว่าถูกจับ อยู่ในที่เดียวกันนะครับเขาก็ร้องโวกเวกโวยวายก็เลย จำต้องฆ่าทิ้งทั้งบ้านนะครับ บ้านหลังนั้นก็ปล่อยร้างมานาน ประมาณ สี่ห้า ปีได้เพราะว่าเป็นบ้านที่มีคนตายคาบ้านเลยถึงสองครั้งนะครับครั้งแรกก็คือ ลูกของแม่อ่อนครั้งที่สองก็เป็นคนที่มาเช่านะครับ สุดท้ายพอปล่อยร้างมานานเนี่ยก็มีเศรษฐีจากในเมืองเขามาซื้อนะครับพอเขาเห็น ก็ไปติดต่อซื้อกับแม่อ่อนแม่อ่อนก็ขายให้นะครับในราคาไม่กี่หมื่นบาทหรอกบ้านพร้อมที่ดินในสมัยนั้นนะครับ พอเศรษฐีมาก็รื้อได้มาก็รื้อบ้านเก่าทิ้งแล้วก็ปลูกบ้านใหม่นะครับเป็นบ้านไม้สัก ไม้สักทั้งหลังเลยงามเลยนะครับแล้วก็ นานๆจะมาอยู่ที่นะครับนานๆจะแวะมาทีนึง เพื่อกระชับมิตรกับคน เป็นคนรอบๆที่เป็นเพื่อนบ้านนะครับและทีเนี้ย ก็เปรยๆว่าตัวเองเนี่ยรับราชการอยู่ในตัวเมือง ก็อีกไม่กี่ปีก็เกษียณละอีกปี สองสาม ปีก็เกษียณละเกษียณแล้วก็จะมาอยู่ที่นี่ถาวร ก็มีการทักท้วงกันว่าเออมันเป็นที่ดินที่เคยถูกฟ้าผ่านะแล้วก็เจ้าของ คนเก่าเนี่ยเขาก็เกิดความสูญเสียอย่างหนักนะครับแล้วก็คนที่มาเช่าต่อก็ยังสูญเสียอย่างหนักเหมือนกัน ทีเนี้ยคนที่เป็นเจ้าของใหม่ที่เป็นข้าราชการเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก คือรื้อของเก่าทิ้งไปละเดี๋ยวก็ ปลูกบ้านใหม่ทับไปแล้วนี่แล้วก็สวยกว่าเดิมด้วยอีกอย่างคือตั้งศาลพระภูมิตั้งอะไรตามหลักฮวงจุ้ยนะครับเขาเป็นคน ไทยเชื้อสายจีนเพราะฉะนั้นความเชื่อพวกนี้มันก็จะกึ่งๆกันไม่ใช่ว่าไม่เชื่อแต่ว่าก็ มีการแก้มีการเสริมฮวงจุ้ยมีการตัดตรงนั้นเสริมตรงนี้นะครับเพื่อให้บ้านมันอยู่ดีมีสุข แต่แล้วครับมันก็ไม่เป็นแบบนั้น คืนหนึ่งทางเจ้าของเนี่ยเขาก็มานอนตอนนั้นยังไม่ได้เกษียณนะครับก็มานอนที่บ้านนี่แหละมันเหมือนได้วันหยุดอะไรแบบนี้ก็พาครอบครัวมานอน ที่บ้านใหม่ของตัวเองจะได้คุ้นชิน อยู่ดีๆก็เกิดไฟไหม้ครับอาจจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจรหรือว่ายังไงไม่ทราบ ไหม้ทั้งหลังแล้วก็ครอบตายทั้งครอบครัวเลย นะครับ ที่ดินผืนนั้นก็ กลายเป็นที่ดินกลับมาเป็นที่ดินร้างอีกครั้งนะครับเพราะเป็นที่ดินอาถรรพ์ใครผ่านไปผ่านมากลางค่ำกลางคืนเนี่ยก็จะรู้สึกหวาดกลัวเพราะว่า ไม่ว่าจะฤดูไหนก็ตามนะครับ เดินผ่านตรงนั้นจะรู้สึกเย็นเฉียบตลอดเลยอาจจะเป็นเพราะว่ามีวิญญาณหลายดวงที่ตายโหงอยู่ตรงนั้นก็ได้นะครับ กระทั่ง เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย ทาง พี่น้องของ ข้าราชการคนนั้นเขาก็มา ปลูกบ้านนะครับปลูกบ้านไว้แล้วก็ทำนองเดียวกันเลยครับจะมาอยู่ แต่ว่าก็มีการทักท้วงกัน รุ่นคนรุ่นเก่าๆเนี่ยก็มีการพูดถึงกันแต่ว่า ก็ไม่ได้ไปเข้าหูของเจ้าของที่หรอกครับก็คุยกันว่าเดี๋ยวก็ตายกันอีกที่ดินผืนเนี้ย เป็นที่ดินอาถรรพ์มันกินคนนะครับแล้วก็รวมความอัปมงคลไว้ต ไว้ตลอดทั้งผืนอ่ะพอฟ้ามันผ่ามาครั้งหนึ่ง ไม่นานครับก็เกิดเหตุร้ายขึ้นมาจริงๆ ครับเกิดเหตุร้าย คนที่มาอยู่ใหม่เนี่ยเจ้าของที่คนใหม่ซึ่งเป็นพี่น้องกับข้าราชการ ผัวเป็นคนเจ้าชู้ครับแล้วก็เมียเป็น คนที่ค่อนข้างปากร้าย ก็คนละแวกบ้านก็จะได้ยินเสียงทะเลาะกันทุกเย็นนะครับเรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรแบบเนี้ย มีผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องสุดท้ายครอบครัวก็แตกแยกนะครับแต่ว่ามันรุนแรงกว่าคำว่าต่างคนต่างอยู่ เพราะผัวเนี่ยพลั้งมือยิงเมียตายนะครับ ตายคาบ้านเลยทะเลาะกันแล้วก็ปืนออกมาขู่มาแกว่งขู่ ไอ้เมียก็ท้าว่ายิงสิแน่จริงมึงยิงเลยนะครับผัวก็บันดาลโทสะยิงเข้าให้ นะครับแล้วก็กลัวความผิดก็คิดจะยิงตัวเองตายอีกแต่ว่า เดชะบุญที่ว่ากระสุนมันด้าน เกิดมาด้านเอานัดนั้นซะอย่างนั้น พอกระสุนด้านเนี่ยเจ้าตัวได้ยินเสียงนกสับไก่ดังแชะก็ได้สติ นะครับยอมมอบตัวดีกว่าดีกว่าฆ่าตัวตายไปแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้ นะครับ ที่อ่าที่ดินผืนนั้นก็เลยไม่มีใครครอบครองมาจนถึงปัจจุบันนะครับผู้ที่ครอบครองก็ไม่ได้มาอยู่แล้วก็ปล่อยให้รกร้าง มีบ้างบางครั้งนะครับที่ มีคนผ่านไปผ่านมาเนี่ยแล้วเห็น กลุ่มคนนะครับยืน ยืนทื่อมะลื่อ นิ่ง ดำ เมี่ยมเป็นเงาอยู่ในนั้นนะครับหลายคนเลยทีเดียวที่เห็นอยู่ในนั้น ไม่รู้ว่าเป็นวิญญาณของใครต่อใครบ้างนะครับก็เดากันว่าคงเป็นวิญญาณของคนที่ตายบนที่ดินผืนนั้นนั่นแหละนะครับตั้งแต่สมัยลูกของแม่อ่อนนั่นแหละ นะครับแล้วก็ กี่รุ่นกี่รุ่นที่ตายกันไปก็คงจะยังไม่ไปไหนนะครับก็ถูกกักเอาไว้ในที่ดินผืนนั้นนั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับเกี่ยวกับที่ดินอาถรรพ์เนี่ยมันเป็น ที่ดินที่มันติดกับวัดนะครับ อันนี้เป็นของลุงศรีลุงศรีเนี่ยเป็นคนที่มีอายุ โอ้ต้องเรียกว่าเป็นทวดของคนได้แล้วนะครับแต่ว่าท่านเสียชีวิตไปละ อ่าที่ดินผืนนั้นน่ะ ลุงศรี หลังจากบุกเบิกมาแล้วเห็นว่าปลูกอะไรมันก็ไม่ขึ้นนะครับมันไม่มีทั้งน้ำทั้งอะไรที่มันไม่สมบูรณ์ก็เลยยกให้วัดนะครับทีนี้วัดเขาก็มาสร้างศาลาเล็กๆเอาไว้ ไว้เป็น ป่าช้าของศพเด็กครับป่าช้าเด็ก ก็คือใครที่ออกลูกตายแล้วลูกหรือว่าลูกป่วยตาย บรรดาเด็กทั้งหลายที่เสียชีวิตเนี่ยก็จะไปฝังกันที่นั่นเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย ป่าช้ามันเป็นป่าช้าผีดิบเนาะมันไม่มีการเผาไม่ได้เชิงตะกอนก็ไม่ได้เผาเขาก็เน้นฝังกันอย่างเดียว ใต้ถุนอ่าใต้ถุนศาลาก็จะเต็ม เป็นเป็นศาลายกสูงนะครับประมาณสองเมตรกว่า <coughs> ก็คือพ้นหัวคนอ่ะพ้น สองเมตรกว่าถึงสามเมตรด้วยซ้ำนะครับเสาสูงเด่นเห็นเป็น สง่าแต่ไกลเลยนะครับบนศาลาก็จะมีทั้งเครื่อง นอนของเด็กทั้งเปลทั้งของเล่นนะครับส่วนใต้ถุนศาลาแล้วก็รอบบริเวณเนี่ยก็จะมี หลุมศพของเด็กๆนะครับที่เสียชีวิต ทีเนี้ยลุงศรีเขายกให้วัดไปละวัดก็ไปทำเป็นป่าช้าอย่างว่านะครับแล้วทีเนี้ย เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปเนี่ย พื้นที่มันได้รับการพัฒนานะครับ ทางอบต.เขาก็เลยไปทำเรื่องอีท่าไหนไม่รู้แหละได้ที่ดินผืนนั้นมาเป็นครอบครองของอบต.ซะ แล้วก็พัฒนาให้มันเป็นตลาดนะครับ เป็นตลาดสด ตลาดตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ย ด้วยความที่มันเป็นที่ป่าช้าเก่ามันก็ต้องมีอาถรรพ์อยู่แล้วครับ พวกพ่อค้าแม่ค้าที่จะไปขายของตอนเช้าเนี่ย มันบางคนเขาก็ต้องเอาของไปเตรียมไว้ตั้งแต่ตีสองตีสามก็มี นะครับ แล้วก็จังหวะนั้นแหละก็จะเห็นเด็กคลานไปมาเห็นเด็กวิ่งเล่นกัน นะครับ บางครั้ง ในตอนดึกๆเนี่ยก็จะได้ยินเสียงเด็กร้องไห้กระจองงอแง ซึ่งไม่มีที่มาที่ไปมองหายังไงก็ไม่เห็นเด็กนะครับ เพราะตลาดสดเนี่ยมันจะโล่งเนาะ มันจะมีแค่โต๊ะเรียงเรียงกัน มันไม่ได้ทึบอะไรมากมาย แล้วไฟก็จะเปิดสลัวไว้ตลอดเวลานะครับ อย่างกรณีของพ่อค้าปลานะครับ ที่ต้องเอาเอาปลาแห้งปลาเค็มเนี่ยไปเรียง เพราะว่าเขาซื้อแผงไว้ สี่ห้า แผง เพราะของเขาเยอะนะครับ ก็เรียง จังหวะที่เรียงอยู่ เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวปลาชิ้นนั้นก็ร่วงนะครับ เดี๋ยวกระชังปลานี้ก็เหมือนมีคนมาเล่นนะครับ ปลาเป็นเขาก็มีขาย เดี๋ยวของนั่นของนี่ร่วงไปหมด ก็เลย ทางพ่อค้าปลาเนี่ยก็รำคาญเลย ก็รู้แหละว่าอาจจะเป็น ฤทธิ์เดชของเด็กที่ตายไปเนี่ยมาแกล้งนะครับ ก็เลยบอกว่า เอาถ้ามาอย่ามาหยอกลุงแบบนี้ เดี๋ยวถ้าช่วยขายของเนี่ย พอตลาดวาย ถ้าขายของดีเนี่ย เดี๋ยวจะซื้อขนมซื้อของเล่นไว้ให้นะครับ เพราะว่าก็จะมีรถ พวกรถของเล่นพวกอะไรไปจอดขายด้วยนะครับ ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยปลามีเท่าไหร่เนี่ยไม่พอขายเลยครับ ต้องให้ ลูกชายเนี่ยขับเข้าไปในตลาดนะครับ ไปซื้อมาในราคาถูกแล้วมาขายต่อ ตั้งแต่เปิดตลาดนะครับ ตลาดเปิดจนกระทั่งตลาดวาย แม้แต่ตลาดวายแล้วเนี่ยก็ยังมีคนมาถามหาปลาอยู่ มันน่าแปลกนะครับ สุดท้ายพ่อค้าปลาก็ทำวิธีเดิมทุกวันนะครับ ซื้อของซื้ออะไรมาไหว้เด็กแถวนั้น แล้วก็ บอกว่าให้ช่วยขายของ ซึ่งเขาก็ขายของดีมาตลอดนะครับ แม่ค้าที่โดนหลอกแบบจังหนับก็มีนะครับ กำลังเรียงของอยู่เด็ก <coughs> สัก สองสามขวบเนี่ยเดินต่อแตะมาบอกว่าอยากกินขนมนู่นนี่นั่นนะครับ พูดยังไม่ค่อยชัดเลย แม่ค้าก็ ใจดีก็เอาขนมยื่นให้ แต่พอหันมาปุ๊บอ้าวไปซะแล้วไม่รู้ไปไหน หายไปไวมาก จะบอกว่าวิ่งหนีมันก็ไม่ใช่นะครับ แล้วไปเห็นอีกทีก็นั่งห้อยขาอยู่บนขื่อของหลังคาตลาดซะแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีแค่ คนเดียวมีเป็นสิบยี่สิบคนเลยนั่งห้อยขากันสนุกสนานเลยก็หัวเราะ แม่ค้านี่ก็ล้ม จับเลยเออเลอเออเดี๋ยวว่าล้มตึง กว่าจะได้สติก็ตอนสายนั่นแหละครับ มีคนมาปฐมพยาบาล ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของที่ดินอาถรรพ์ที่ไม่ครุไม่ควรที่จะนำไปเป็น พื้นที่สำหรับปลูกสร้าง เรือนพักหรือที่อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็เป็นความเชื่อของคนแต่โบราณ เกี่ยวกับอาถรรพ์ของฟ้าผ่าลงพื้นดินเนี่ย ถ้าเป็นท้องไร่ท้องนาทั่วไปเนี่ย มันก็ไม่ได้มีปัญหาครับ เพราะว่าเราเห็นกันบ่อยๆอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นที่ดินที่จะ อยู่อาศัยเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ควรครับ ถ้าฟ้าผ่าไปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นแหล่งอัปมงคลอย่างที่ผมบอกไป ซึ่งข้อนี้เนี่ยมันก็อย่างที่ผมบอกครับ มันเป็นความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่ แล้วก็ไม่ได้มีกันทุกพื้นที่ด้วย เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนิดนึงนะครับผม ก็ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านครับที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ หากผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ครั้งหน้าผมจะหาเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันอีก สำหรับคืนนี้ขอให้ทุกท่านฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ